สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ วันนี้เราอยู่กับคุณคิวครับ
อืม สวัสดีครับ
นะครับ ก็เป็นวันประกาศผลเนาะ รางวัลอ๋อหยอกครับผมนะครับ
<chuckles>
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้
อืม
I have ด้วยวันนี้เราจะมารีวิวจอ
จอ
ที่ขายดีที่สุดในปีนี้
ครับผม
ในเดือนนี้ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแรก
เดือนเนี้ย มกรา ของปีนี้
ของปีนี้
ครับ
ปีใหม่มาแล้วเนี่ย มันมีจอที่ไหนที่ขายดีบ้าง มันมีจอไหนบ้างอะไรกี่เฮิร์ตอะไรยังไง
จอไหนบ้าง เนี่ย เต็มเลย นะครับ
เต็มเลยผมว่าไลฟ์เนี้ยน่าจะเป็นประโยชน์กับคนทั่วๆไปหรือว่าใครที่ลังเลจะได้รู้ว่า
ครับ อืม ครับผม
เฮ้ย พี่เปา เออ จอมันเฮิร์ตถูกลง
มันเป็นยังไงบ้าง มันเป็นยังไงบ้างและแต่ละ
มันเฮิร์ตถูกลงเป็นยังไงเนาะ
อันน่ะนะครับ
เดี๋ยวให้ดูภาพกว้างก่อน เนี่ยถอยหลังไปเนี่ย
ดูนะครับ
โอ้โห โอ้ ไม่ได้กิน โอ้ โอ้ my god ไม่ไอที่เยอะไม่ได้ว่าเลยนะต้องรีวิวหมดทุกอันเลยอ่ะ
<chuckles> ฮะ ไปดูทีละอันเลยอ่ะนะครับ
ให้ดูทีละจอเลยอ่ะ
ใช่
จอที่แพงสุดเนี่ยไม่เกิน
ครับผม
4,000 แล้วก็ไล่มาเนี่ย โอ้โห 14 รุ่น
ไล่มา 14 รุ่นนะครับ
14 รุ่น
14 รุ่นก็ไล่จากแพงมาจนถูกสุดก็คือตัวแรกนะครับ
อ่ะ เพื่อการเสียเวลากัน
อืม
ดูไว้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ บางทีงานออฟฟิศงานทั่วๆไป
ครับ
ทุกวันนี้ต้องบอกว่า
อืม
ไม่ถึง 1,900 เนี่ยคุณคิวคุณได้จอ
ครับ
120 เฮิร์ตซ์แล้วนะ
เออ มาตรฐานใหม่แล้วแหละนะครับ
มาตรฐานชายไทย
จอสิจอเฮิร์ตเดี๋ยวนี้
จอใช่ไหม
120 หมดแล้วนะครับนะ
อ่ะ ดังนั้นจอที่ถูกที่สุดไม่ใช่จอที่ขายดีที่สุด
นะ ครับ
มันเป็นจอระดับที่ 14 ครับ
อ่า
เพราะของ iHAVE มันเป็นจอเกมเมอร์
อ๋อครับผม
อันนี้คือจอแรกครับ
นี่ ครับผม
1890 Acer EK 221Q J0BI ครับอันนี้ 1890 21.5 นิ้ว
VI อืม
VA Full HD 120 Hz
ว้าว
1890 มี
อืม
Adaptive Sync ลดอาการภาพฉีกขาดกระพริบนู่นนี่นั่นหรือเบลอ
โอ้
มี Acer Vision Care ถอดสายตา Low Blue Light นะครับ
ครับ
ดีไซน์เป็น Zero Frame ว่ะ
Zero Frame ก็คือ
ขอบบาง
ขอบบางนะครับ
เนี่ยเห็นปะ
ขอบบน
จอรุ่นใหม่เนี่ยมันจะบาง ตัวนี้บางนะ
อืม
เห็นปะบาง ขอบบาง
อืม ก็รอบทิศเลยนะ บางทั้ง
โอ้บางเฉียบเลยคุณคิว
4 ด้านเลยอ่ะนะครับ
แล้วอันเนี้ยปรับได้ไม่เยอะ
ครับ
มันจะเป็นทิว
ก็คือก้มเงยได้อย่างเดียว
ก้มเงยได้อย่างเดียว
ใช่
นะครับ ก้มเงยได้อย่างเดียว
นะครับสูงต่ำไม่ได้นะครับ
ก้มเงยได้อย่างเดียวตรงนี้นะครับก็มาตรฐาน
ได้อย่างนี้จริงๆเนี่ย
เอ้ย ค่าสีถือว่าดี
ครับ
ยังเป็น Panel VA อยู่
VA อ่ะใช่
VA 120 Hz
ครับผม
สูงสุด 250 nit 1 millisec นะ Response Time
โอ้เร็วมาก
จอ เดี๋ยวนี้จอโค้งไม่มีละ
อืม
จะเป็น sRGB 99%
อุ้ยสีโหดนะครับ สีโหด
ด้านหลังเป็น 1 VGA 1 HDMI มีด้านหลังด้วยอันนี้
ด้านหลังครับ ให้ดู
1 VGA 1 HDMI เห็นปะแล้วก็รองรับ VESA 100คูณ 100 เห็นไหม
ครับ วีซ่าคือน็อต4ตัวนะเห็นไหมนะครับ
เห็นไหมเนี่ยอันนี้คือ VESA
ใช่
อันนี้คือ VESA 100 คูณ100แล้วก็จะเป็นHDMI
นะ ครับ อืม
กับ VGA นะครับ แล้วก็การคุมจอนี่ง่าย จอยสติ๊ก
โอ้
Acer EK 221Q J0BI
ครับ
21.5 นิ้ว Full HD VA 120 Hz
ครับ
1890 อยู่ในระดับที่ 14 อันนี้คือ
อืม
21.5 คุณคิว
21.5
จอที่ 2 เนี่ย
ครับผม
ก็ยังคงอยู่ขนาดหน้าจอเหมือนเดิมนะ
ครับ
คือ 21.45 นิ้ว แต่ว่าอันเนี้ยเป็นของต้าหัว
โอ้ หน้าหัวคุ้นเคย
คุณคิวเชื่อไหมว่า
ครับผม
ราคาแม่งเท่ากันคือ 1,890
ราคาเท่ากันเลย
1,890 ประกัน 3 ปี
ครับ
21.45 นิ้ว แต่ว่า panel
อืม
มันเปลี่ยนเป็น IPS ครับ
อ๋อ
เป็น IPS แต่เฮิร์ตลด
อ๋อเฮิร์นลดลง
อันเนี้ยเป็น IPS 100 Hz Full HD
ครับ
แน่นอนมีเหมือนเดิมมี Adaptive Sync มี Low Blue Light มี
อืม
Flicker Free
flicker free มีหมดเลยครับ
มีหมด แล้วก็ได้ IPS
อ่า
ข้อดีของ IPS คือสีสด
สีสดครับ
มุมมองภาพกว้าง
อืม
ประมาณนั้น แล้วดีไซน์ขอบบาง
ขอบบาง
บาง 3 ด้าน
ครับ
บางบน
อ่า
บางข้างเห็นปะบาง
บาง
ตัว adjust จะไม่ใช่จอยสติ๊กจะเป็นปุ่มธรรมดา
อ๋อโอเค
แต่จุดเด่นของมันคือมันดีไซน์คล้ายๆจอ gaming
ใช่ขาวีนั่นเอง
ขา V
เอ๊ะเสียงเหมือนเหล็กเลย
เสียงเหล็กสิ
อ๋อจอขาเหล็กด้วยนะ
นี่คือขา V เห็นปะต้าหัวครับ
ครับผม
ข้างหลังเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นการดีไซน์โอ้ดีไซน์เรียบๆมีโลโก้ต้าหัว
อืม ครับผม
แล้วก็สังเกตดูมันจะมี VESA mount ด้วยนะ มี VESA mount 75 คูณ
มี
75 ครับ
7575ครับ ใช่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 
มี HDMI ครับ 1.4 VGA ค่าสี
แล้วก็ VGA
NTSC 72% ครับ
ครับ
5 millisec ครับ
อืม
นะครับ แล้วก็ Overdrive นะ จอตรงเหมือนเดิม
ครับผม
แต่ว่าอันนี้คือข้อดีคือไอเนี้ยมันเป็นเหล็กทุกคน
แข็งแรงอ่ะ
มันเป็นเหล็ก โอเคป่ะ
ครับ
อันนี้คือต้าหัว
เออ อืม
M22 B 201S
ครับผม
21.45 นิ้ว Full HD 100 Hz 1890 เลือกเอา
อ่า
ถ้าคุณชอบ VA อันนี้ VA 120 Acer
ได้เฮิร์ตซ์สูงไงฮะ
100 Hz IPS อันนี้ขา
IPS นะ
V ราคาเท่ากัน
อืม
อันนี้ขายดีในลำดับที่ 13 อันนี้เหมาะสำหรับคนที่งบเบาๆ
ครับ ใช
นะครับโอเค
่ สองจอเนี้ยเลือกได้นะครับ
เฮ้ยลำดับที่ 1 คือตัวนี้ครับ
นี่ขายดีอันดับหนึ่งเลย มา
MSI ครับ
เอฟไอโอเค
MSI จอขายดีอันดับ 1 ของ iHAVECPU
ครับผม
MSI Pro MP 251 LE2 ครับ
ครับผม
24.5 นิ้ว IPS Full HD 120 Hz
เอ้ย
ราคาแพงขึ้นมาประมาณ 600 อ่ะ 600 600 อันนี้
อ่า ครับผม
21.5
อันนี้ 21.5อันนั้น20
อ่ะ อันนี้ 24.5 เห็นยังว่าความแตกต่างของมัน
โอเคใหญ่ขึ้น อืมใช่ปะ
มี
นี่
เอา24ดิ มันใหญ่กว่านะ
ใหญ่กว่า
อันนี้อาจจะเล็กไปหรือเปล่า
เออ เห็นได้ชัดเลยอ่ะนะครับ
โอเคไหม ก็ลองเลือกดูเพิ่มมา600 บาท คุณได้อะไรบ้าง 1. ออกแบบหน้าจอใหม่ที่แม่งบางสี่เลยว่ะ
โอ้บางเท่ากันหมด
รอบนี้บางสี่ด้านเลย
ครับผม
หูยคิว
เออ
โลโก้ย้ายมาตรงนี้ฐานพลาสติก 4 มุม
ครับ
ขอบบาง 4 ด้าน ด้านล่าง ด้านข้าง ด้านบน
ด้านบน
สวยจัดๆเลย
ครับผม
refresh 120 ปรับทิวได้อย่างเดียวเหมือนเดิม
อืม
มี cable clip จัดสายไฟด้านหลังได้
ครับ
แล้วก็มี display kit จาก MSI ก็คือช่วยปรับได้ ปรับให้มันแบบให้สีมันคมได้
ครับผม
นะครับดังนั้นเนี่ย อันเนี้ยคือจอ 2450 24.5 นิ้ว IPS 120 Hz Full HD 250 nit
อืม
นะครับ 1 millisec response time MPRT Flat Screen HDMI 1.4 ด้านหลัง นี่ด้านหลัง MSI เป็นอย่างนี้
1 ช่อง เหมือนกันนะครับ
ซีรีส์ Pro เป็นซีรีส์ Pro แล้วก็คุมด้วยจอยสติ๊กเหมือนเดิม
ครับ
อันนี้จะเป็นซีรีส์ Pro
ปุ่มเดียวเลยนะครับ
แล้วจะเป็นจอยสติ๊กเห็นปะ VESA mount มี
100คูณ 100
100 คูณ 100นะครับ
ครับผม
HDMI 1.4 กับ VGA ครับด้านหลังก็จะมีโลโก้
ฮะ
MSI ง่ายๆ ถ้าอย่างนี้คือซีรีส์ Pro นะครับ
ซีรีส์โปรโอเค
ดังนั้นเนี่ยก็ไม่น่าแปลกใจครับคุณคิวเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยินดีจ่ายเพิ่ม
ครับ
600 และได้จอ
อืม
24.5 นิ้ว
ขนาดใหญ่ขึ้น
ได้ IPS ด้วย ได้ MSI ด้วย เห็นป่ะ
แล้วก็เฮิร์ตเยอะขึ้นด้วยนะครับ
เฮิร์ตกลายเป็น 120 เฮิร์ต
ใช่นะครับ
อันนี้ 120 เฮิร์ต 24.5 นิ้ว MSI Pro MP 251 LE2 ครับ
ครับ
ต่อมา
<coughs>
AOC
LC มาแล้ว
2,650
ครับผม โอ้โห แม่
2,650
เพิ่มไป200
เขาถือว่าจอเป็นจอเกมเมอร์
ครับผม
ขายดีลำดับที่ 5 AOC 24 B 36X รู้ไหมว่าทำไมผมถึงเอาจอเดือนนี้มา
รางวัลที่5 ครับ อืม
เพราะมันเป็นรุ่นล่าสุด มันเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยไม่มีจอค้างสต็อกเลย
อ๋อ ครับ ที่เขาเลือกใช้กัน
นี่คือจอใหม่ล่าสุดเลย ใช่ 23.8 นิ้ว IPS Full HD ตัวนี้ 144 Hz คิว
อุ๊ย เฮิร์ตสูงจังเลย
ราคาแพงกว่า MSI เนี่ย 200 ได้เฮิร์ตมาจาก
200เองนะครับ
120 กลายเป็น 144
144 ครับ ว้าว
HDR10 อีกต่างหาก
โอ้
อันนี้ให้มาเยอะมาก AOC เนี่ย
ครับผม
ให้ HDR10 มา Response Time เร็ว 0.5 millisec มี
0.5
Low Blue Light
ครับ
ตัวนี้ค่าสีดีมากนะ
ใช่
DCI P3 95.8
อืมทำงานได้เลยอ่ะ
sRGB 128 มี
ครับผม
DisplayPort มาให้
ไหน นี่
นี่โลโก้ AOC 100คูณ 100เห็นปะ
ครับผม แล้วก็เริ่มมี display ละ
มี DisplayPort ละ
ใช่แล้วนะครับ
มี DisplayPort ละ
เพราะว่าเฮิร์ต144ละนะ
ด้านบนเป็น100คูณ100
ครับผม
แล้วก็ใส่ขาจอได้หมดเลย อันนี้ AOC
ใช่ โลโก้
แล้วก็ฐานเป็นขา V อย่างนี้
ครับ แบบ
ขา V แบบอ้วนๆหน่อย
หนาๆหน่อย
แต่วัสดุตรงนี้ก็ยังเป็นพลาสติกอยู่นะครับเห็นป่ะเฮ้ยโอเค
ครับผม
อันนี้ขายดีลำดับที่ 5 AOC 24 B 36 X 67 24 นิ้ว
ที่5ครับผม ครับ
IPS Full HD 144 Hz 2,650 บาทครับคุณคิว
โอเค ไปนะครับ
ต่อมา
เพิ่มอีกนิดนึง
Philips
เพิ่มอีกนิดนึงเนี้ย
ขายดีลำดับที่ 9 Philips 24 E2G 2200 67 23.8 นิ้ว
โอเคครับผม ครับ
IPS Full HD 144 Hz
เฮ้ยสเปคคล้ายๆกันนี้นะ
อันนี้จอจาก Philips
ครับ
Philips ก็มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
ใช่ๆแน่นอน
เป็น IPS เป็น Full HD
ครับ
มี Smart Contrast ของ Philips เนี่ยที่ช่วยวิเคราะห์ภาพบนหน้าจอแล้วก็ปรับสีให้ตรงได้ด้วย
ครับผม
Adaptive Sync มี
อุ้ย
นะครับก็
โอเค
0.5 millisec 300 nit 23.8 IPS 144
อืม
อู่ค่าสีนี่ sRGB 102 Adobe RGB 84 NTSC 89 มีใช่
102% ครับผม ครับ P3
DIP 3 81.39
โอ้สีสู้ AOC ไม่ได้นะ
แต่ว่าอันเนี้ยมันจะดูแบบ
อืม
อันนี้ดูแบบว่าเป็นมาตรฐานนะดูเท่ดี
ครับ
เหมือนเดิมเลยคุณคิว จอใหม่อะมาตรฐานเนี่ยขอบบางหมดเลย
ขอบางสี่ด้านเลย
ขอบบางสี่ด้านสี bezel
ใช่ เห็นปะนะครับ
เนี่ย Philips ก็บางตรงเนี้ยโลโก้เล็กแค่เนี้ย
อืม
ดูดิแล้วจอแม่งบางจัดเลยนะ
นะครับ จริง
เห็นปะ
ครับผม
ด้านหลังเป็นไงครับ ด้านหลัง โอ้โห โลโก้ Philips เรียบๆง่ายๆ
ครับ
แล้วก็สี่อะไรนะ
VESA mount 100 คูณ 100
VESA mount 100 คูณ 100แล้วก็มี
DisplayPort ด้วย
HDMI 1.4 DisplayPort 1.4 เหมือนเดิมเลยนะ
ครับ
คือมันชิวได้อย่างเดียว
ใช่
ปรับมุมก้มมุมเงยได้
ครับผม
2,690 อ่ะแล้วแต่ชอบอันนี้ผมว่า AOC กับ Philips นี่คนละแบบแล้วแต่ชอบแล้วกัน
ใช่นะครับ
โอเค ต่อมาถ้าคุณเพิ่มอีก 60 บาท
โอเคไปต่อไปต่อ60 บาทเองเหรอ
อีก 60 บาท
ครับ
คุณจะได้ ViewSonic
โว้ย ViewSonic มาแล้ว
ViewSonic เนี่ย
ครับผม
แม่งมีฐานกลม
ฐานกลมครับ
ฐานกลมอันนี้ฐานเหลี่ยม
ฐานเหลี่ยม
อันนั้นฐาน V
นี่ฐานวี
อ่ะก็ว่ากันไป
ก็
นี่คือ AOC
ความแตกต่าง
นี่ราคาไล่ๆกันเลยนะเนี่ย
อืม เนี่ย
หลับตาเลือกได้อะ
ตั้งแต่นี้มา
แต่อันเนี้ยเป็น ViewSonic คุณคิว
ครับผม
ViewSonic เนี่ย VA 24 G1
ครับ
-H 23.8 นิ้ว IPS Full HD 144 Hz
ครับผม
ราคา 2,750 ขายดีอันดับที่ 7 Refresh Rate 144 รองรับ
ใช่ ที่7ครับ
VRR คือ Variable Refresh Rate
ครับ
ก็คือลด Screen Tearing อะไรต่างๆนานา
อืม
นะครับ แล้วก็ ViewSonic เนี่ยเขาจะมีเทคโนโลยีเฉพาะของเขา
ฮะ
เรียกว่า Super Clear IPS เป็น Super Clear IPS เนี่ยให้มุมมองที่ภาพกว้างแล้วก็ภาพมันสดใสอยู่แล้วนะครับแล้วก็นอกจากเสียงสดใสแล้วเนี่ย
อืม อืม ครับ
มันจะมีเขาเรียกว่า Eye Protect ก็คือป้องกันการกระพริบ
ครับผม
ก็คือ Flicker Free ลดแสงสีฟ้า
อ่า
Low Blue Light นะครับ
ครับผม
แล้วก็มีโปรไฟล์ให้หลากหลาย
ให้เลือกนะให้เลือก
เช่นดูหนัง movie ท่องเว็บ อ่านข้อความ text mono เกมอะไรต่างๆนานา
ครับผม
ดังนั้นนี่คือ 2750 เนี่ย คุณเป็นเจ้าของจอ Full HD 144 Hz ได้แล้วนะ IPS นะครับ 400 nit ในไหนคิว
ครับผม ได้ ViewSonic ด้วยนะ
1 millisec MPRT Flat Screen ใครสงสัยว่า ViewSonic นี่แม่งยี่ห้อนี้แม่งดีจัดเลยนะ
ดีครับ
จอบางเหมือนเดิมครับ
บางนะครับ
โอ้โห ข้างหลังเนี่ยอันนี้ VESA
VESA 100 คูณ 100เหมือนเดิม
VESA 100คูณ 100พอเชื่อมต่อมีอะไรครับ
ครับผม
HDMI กับ VGA นะ
มี2อย่าง DisplayPort ยังไม่มีนะครับ
เออ ใช่ครับอ่ะ 2750 ต่อมาคุณคิว
อ่า ครับ เพิ่มอีก100
เชื่อพี่เปล่าไหม
ฮะ
เชื่อผมไหมว่าเพิ่ม100เดียวได้จอ 27 นี่จอ 27 เมื่อกี้คุณเห็น
อ๋อนี่คือ27 ใหญ่ขึ้น
22 กับ 24 ใช่ไหม
ครับผม
อันเนี้ย 24 กับ
อ๋อ
27 แต่ตอนเนี้ยเสียงแตก บางคนชอบ
ครับ
24 บางคนชอบ 27 เพราะมันสะใจดี
อ๋อมันใหญ่มันใหญ่
แต่สำหรับผมนะ
นะ
สำหรับผมมองว่าอาจจะใหญ่ไปนิดนึง
อย่าโอ้โอเค
มันดูเลยตา
อยู่ที่คนชอบ
อยู่ที่คนชอบ
ใช่ครับ
ดังนั้นถ้าคุณเพิ่มอีก100เดียวเหลือเชื่อป่ะ
อ่า
จาก ViewSonic กลายเป็น Dahua นะเพิ่มอีก100เดียวนะคุณแม่งได้จอ27 ทันที
ปึ๊บ ได้ 27เลยนะครับ
แต่27ตรงเนี้ย
อืม
ก็ต้องมาดูทีว่าสเปคมันเป็นยังไง
ครับผมอ่ะมา
นะครับ อันนี้ขายดีลำดับที่
ฮะ
4 Dahua LM27B221B
ครับผม
รหัสนี้ขายดีมาก
ขายดีมาตลอดนะครับเออ
27 นิ้ว IPS
อืม
Full HD หน้าดำมาเชียร์โกรธเลยมาวะ
<laughs> Full HD น้อง
น้อง
น้องเป็นไร
โอเค
เสือแล้วโอเค
อ่ะอันนี้ก็คือจะเป็น
<laughs>
27 นิ้ว
ฮะ
IPS Full HD 144 Hz
ครับผม
1 millisec Panel แม่ง IPS
อืม
ค่าสี NTSC อันนี้ 85%
ครับ 85ก็เทียบกับ sRGB 100% นั่นแหละนะ
แล้วก็มี Low Blue Light อันนี้ได้ขนาดจออย่างเดียวเลย
ครับผม
27 นิ้ว IPS Full HD 300 nit 1 millisec Flat Screen
ครับผม
NTSC 85% ตัวนี้มี DisplayPort 4.4 ให้ด้วย
จ้า
100คูณ100ครับด้านหลังครับของ Dahua
เรา วีซ่าเมาส์เหมือนเดิมนี่
เฮ้ยสวยว่ะคิว
ข้างหลังเหมือนมันแปลกๆเปลี่ยนไป
ข้างหลังสวยว่ะ
ครับผม
มันดีไซน์ดูสปัตแมนดูบึกบึนขึ้นนะ
อืม
อันนี้คือวีซ่า100คูณ 100 Dahua ชัดเจนเฮ้ยดีไซน์สวย
ครับผมใช่แล้วก็ อ่า มี DisplayPort ด้วยเอ้ย
ดีไซน์สวยคือมันหักมุมทั้ง4ด้านนะ
ครับผม
เห็นปะเนี่ยมันจะมีแบบหักมุมทั้ง4ด้าน texture มันดีนะแต่ว่าปุ่มกดยังไม่ใช่จอยสติ๊ก
อืม ครับ
ยังไม่แบบปกติอาจจะปรับยากนิดนึงแต่ว่าตัวนี้มีรูให้
เป็นแยกๆกัน
cable management ได้
อ่าใช่
นะครับโอเค
ครับผม
นี่คือจอ Dahua 27 นิ้วขายดีลำดับที่4ต้องมีอะไรดีแหละเรื่องราคาแหละคิวกูว่า
จริงจริงจริงมัน27 ด้วยนะ
อุ้ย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 
ฮะ